มากินกล้วยมากินกล้วย
มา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 กินกล้วยกินกล้วยเฮามามามา
กินกล้วยแล้วกินกล้วยแล้ว มาแล้วมาแล้วน้ำว่ามาแล้ว ได้ยินว่ากล้วยแลนเลยมักคัก หมากะญาติกิน หมากะญาติกินวางไว้หมากะญาติกิน หมาก็กินน้ำว้าก็กิน หมาแย่งน้ำว้ากินแล้ว
อืมกินเปียกเนาะ
ของมักนะ ของลาบีแบบสั้นเปียกก็ต้องเอาถิ่มน้องกินเบิดเด้ เอาให้น้องกิน
นั่นกินเปียก
เออน้องกินเบิดยังบอกอยู่ หมาญาติกินเบิดแล้วพุ่น เอิ้นมากินกล้วยแลนห่ำห่ำห่ำ <laughs> ผัวม่วงตะมาบัดเนี่ยแม่งามใจมาบัดเนี่ย ญาติกันเด้บัดเนี่ยหมาญาติเบิดแล้ว
เร็วเร็วเร็ว โอ้ยถือหมากินเบิดซะเนาะ
เอาโยนเข้าไปให้
งามใจ
มันย่านเสียกเอาโยนเอาจากหมามาลูก เอาหนีหมามาโยนเข้าไปทางใน โยนเข้าไปทางในเลยโยนเข้าไป
นั่น
เอาย่านลวดย่านลวดโยนเข้าไป
มันว่า
โยนเข้าไปเนาะมาญาติกันแล้วผลเด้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 ไปไกลๆลวดเขาย่านลวด เออเด้ไป ย่านลวดย่านลวดอย่าเฮ็ดให้อันลึงลวด พากันไปนอนอยู่อั่น หมองฟาง เด้เข้าไปเลยเด้เข้าไป เด้เข้าไปลูกอย่าให้ดื้อลวดเด้เข้าไปไกลๆเออ จับโยนเข้าไปอย่าให้ดื้อลวด
ไป
หมดแล้วหมดแล้วเดี๋ยวมีอีกแม่มาให้ไหมเบิดแล้วลูกเบิดแล้ว เบิดแล้วเบิดแล้ว เอาเสียกเขาต้องเสียกผูก น้ำใจยาวๆ ป้องกันเมื่อวานนี่แล่น เด็กๆพาแลนแลนน้ำกับว่าทัน ออกคอกได้แลนคักแลนแน่ ได้เวลาจะบ่ายสามโมงเราจะพาออกไปกินลูกข้าวโอ้ยโซนกันเบิ้งเบิ้ง น้ำว่าเป็นแผลตัวน่ะโซนกันตัวน่ะ ถือโซนตัวน่ะที่เขาได้ยินเสียงห้องว่ามันถือโซนเตี่ย น้ำว่าถือโซน เป็นอย่างคือโซนกันลูกอยู่น้ำกันโอ้น้ำว่าบาดเจ็บตัวน่ะ ได้ยินเสียงน้ำว่าห้องงองอน่ะบ่แม่นถึงรังแกเตี่ย น้ำว่าบาดเจ็บ เพราะว่าเป็นแผลอยู่ใต้ขายางโคโยเลย น้ำว่าบาดเจ็บตัวน่ะ
เจ็บหลายตัวนะ
เจ็บขาเลยว่า เราได้ยินเสียงร้องเราไม่ได้มาดู ถือรังแกตัวใดบูรังแก